และในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะบุกไปกินร้านปิ้งย่างเปิดใหม่แถวโซนบางนานะครับซึ่งร้านนี้นะครับมีชื่อว่าร้านคลังเนื้อนะฮะร้านจะตั้งอยู่ในรั้วเดียวกับร้านโทระซูชินะครับบรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้นะครับที่ร้านเขาจะตกแต่งเป็นแนวกึ่งๆร้านอิซากายะนะครับจะแดกข้าวแดกเนื้อก็ได้แดกเหล้าก็ดีนะครับระหว่างรออาหารนะครับก็จั่วหัวไปก่อนเลยด้วย highball นะครับหนึ่งแก้วใหญ่ๆแบบนี้นะครับนั่งยังไม่ทันตูร้อนอาหารจานแรกก็มาเสิร์ฟนะครับสำหรับจานนี้นะครับคือยูเกะเนื้อวากิวนะฮะเสิร์ฟมาพร้อมกับไข่แดงดองแบบนี้นะครับไอเมนูยูเกะนี่ครับผมชอบเอามากินกับข้าวร้อนๆที่สุดเลยนะครับผมว่ามันโคตรเข้ากันดีราดด้วยไข่เยิ้มๆแบบนี้นะครับฟินสุดๆและถัดมานะครับนี่ก็คือพระเอกของเราในวันนี้นะครับชุดเนื้อรวมปิ้งย่างที่จัดเสิร์ฟมาแบบโคตรอลังการนะฮะและที่คุณเห็นชุดใหญ่ๆแบบนี้เสิร์ฟอลังการแบบนี้นะครับราคาแค่ 1,790 บาทนะฮะซึ่งในชุดนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยเนื้อ 5 ส่วนและเป็นส่วนที่โคตรอร่อยทุกตัวนะครับอย่างตัวแรกนะครับนี่คือเนื้อฮารามินะฮะหรือว่าเนื้อกระบังลมวัวนะครับเนื้อตัวนี้นะครับจะมี texture แบบนุ่มหนึบนะฮะผมบอกเลยโคตรอร่อยเลยก็เข้มข้นมากๆนะครับตัวถัดมานะครับนี่คือเนื้อมิซูจินะครับหรือว่าใบพายวัวนะครับเป็นเนื้อที่มีไขมันแทรกเยอะนะครับเวลากินนะฮะแค่โรยเกลือบางๆนะครับกับพริกไทยนิดหน่อยก็พอนะครับไม่ต้องจิ้มอะไรเลยตัวถัดมานะครับนี่ก็คือเนื้อส่วนปลายหัวของเนื้อมิซูจิอีกทีนึงนะครับผมบอกเลยอันนี้โคตรเทพเทพจริงๆและวัวตัวหนึ่งนะครับจะมีส่วนนี้นะครับไม่เกิน600 กรัมนะฮะวัวตัวเป็นพันกิโลมีแค่6ขีดนะครับและอีกหนึ่งข้อดีของร้านคลังเนื้อนะครับคือคุณจะสามารถสั่งเมนูนะครับจากร้านโทระซูชินะฮะเข้ามานั่งกินในร้านคลังเนื้อได้เลยนะครับใครสะดวกกินปิ้งย่างก็กินปิ้งย่างไปนะครับส่วนใครสะดวกอยากกินอาหารญี่ปุ่นที่นี่ก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันครับผมบอกสำหรับใครที่อยากลองมาทานนะครับสามารถกด search ร้านคลังเนื้อใน Google Map ได้เลยนะฮะร้านจะตั้งอยู่แถวบางนากม2นะครับใกล้ๆกับโรงเรียนนานาชาติเบิร์กลีย์นะครับ